สวัสดีครับ ก็ วันนี้ผมไปดูคลิป หนึ่งครับ เป็นรายการชื่อว่าตรงไปตรงมา ทาง Voice TV YouTube Voice TV ครับ คุณผู้หญิงเป็นผู้ดำเนินรายการ แล้วก็เป็นการสัมภาษณ์ คุณไพศาลพืชมงคล เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก คุณไพศาลได้พูดถึงเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตั้งแต่ปีโน่นครับ ปี 48 ปีนี้ปี 68 20 ปีแล้ว ความขัดแย้ง ที่เกิดขึ้น ของ คุณทักษิณกับผู้มีอำนาจนอกรัฐธรรมนูญ ผมอยากจะให้ท่านได้ฟังเทป ที่คุณไพศาลพูดกับ ผู้ดำเนินรายการทาง Voice TV นะครับ ชื่อรายการตรงไปตรงมา ต้องให้เครดิตเขาครับแต่ได้ฟังเสียงอาจจะไม่เห็นภาพครับ ยกให้ดูก็ได้นะ หรือว่าคุณไพศาลพูด ผมทำเทคนิคไม่เป็นว่าจะเอาเข้ามาได้ยังไง นะครับ ทาง Voice TV นะครับ บอกว่าเดี๋ยวนะ ลองฟังดูครับ คุณไพศาลพูด
แย้งของคนสองคน คือคุณทักษิณ
ค่ะ
กับผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
นี่คุณทักษิณนี่แกเป็นคนปากโป้ง
นี่ครับในภาพ นะครับภาพนี้
และไปพูดเรื่องผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญขึ้นซึ่งถือเป็นการท้าทาย ไม่เคยเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ลองฟังดูครับ
ก็เกิดความขัดแย้ง
เดี๋ยวก็จะมาวิเคราะห์กันมาพูดกัน
แล้วหนักๆเข้าเนี่ย การแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ย ปกติรัฐบาลก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันทักษิณไม่ฟังอ่ะ จะถือเอาการแต่งตั้งโยกย้ายตามความคิดความเห็นของรัฐบาล
นี่ครับ
มันก็เกิดการขัดแย้งกัน ยิ่งขยายตัวลุกลามไป
ค่ะ
จนเกิดการชุมนุม นับตั้งแต่ความขัดแย้งนั้นเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2548 มาถึงวันนี้
ค่ะ
2568 20 ปีเต็มแล้วนะ ถ้าถามว่าความขัดแย้งมัน ลดลงไหม มันกลับบานปลายลุกลามใหญ่โตชนิดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
อืม
ประเทศไทยในประวัติศาสตร์ยุคใกล้เนี่ยมีความขัดแย้งใหญ่เกิดขึ้นสองครั้ง
ค่ะ ค่ะ
ครั้งที่หนึ่งเป็นความขัดแย้งเรื่องลัทธิคอมมิวนิสต์อุดมการณ์ เกิดความปรากฏการณ์ขึ้นครั้งแรก ปี 2508 ด้วยการต่อสู้ด้วยอาวุธครั้งแรกที่บ้านนาบัวจังหวัดนครพนม หลังจากนั้นก็เกิดการต่อสู้กันด้วยอาวุธนะครับระหว่างกองทัพปลดแอกประชาชนแห่งประเทศไทยกับรัฐบาล จนขยายตัวลุกลามไปถึง 47 จังหวัด โดยรอบประเทศเราเนี่ยก็มีความขัดแย้งรุนแรงมาก แต่เขาก็แก้กันด้วยความ สันติ
ค่ะ
พระเจ้าอยู่รัชกาลที่ 9 ได้พระราชทาน พระบรมราโชบายให้แก่พลเอกเปรมว่า 10 ปีมาแล้วเนี่ยเราใช้ความขัดแย้งไปแก้ไขความขัดแย้งเนี่ยใช้ความรุนแรงเนี่ย ไม่ได้